สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบนะครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ เมื่อนี้พาพี่พน้องมาเบิงมาชม คูโบต้า L5018 SP ครับ ของเสี่ยถวิล ฟางทองนะครับ โอ้ยเสียงนี่โหดโหดเลยพี่น้องเอ้ย เอาไถนาหดพี่น้อง เมื่อนี้มาเล่นดินทรายนะครับฝนตกเมื่อคืนพี่น้อง ทีมงานเฮาก็เลยหาไถหมองดินทรายพี่น้องมันจังไถได้นะครับบ่โลมเท่าไหร่ พอไถได้นะครับ อยู่แถวแถวบ้านหนองกรุงเข้าเวลาพี่น้อง หน้าเป็นหน้าโน้นนะครับ โอ้ เสียงนี่โหดพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่ ถมแจครับถมแจ นี่แหละพี่น้องมือใหม่เบิ่งเอาครับ บางเทื่อก็อยากบอกกันอยู่นะครับ น้ำแจน้ำหยังนี่ส่วนมากเข้าไถแล้วมันจะเป็นร่องลึกนะครับ ก็พยายามดันถมให้เพิ่นน้ำแน่ จักเล็กจักน้อยก็ใครก็บ่ดันพี่น้อง นี่ยามเขาไถที่ละพี่น้องมันสิขวดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นร่องน้ำแจนะครับ มันเลิกพี่น้องไถให้เพิ่นถมให้เพิ่นน้ำแน่ มือใหม่ๆอาจจะยังบ่ทันรู้นะครับ ผู้รู้แล้วก็ผ่านนะครับพี่น้อง นี่มื้อนี้อยู่กับถวิล ฟางทองครับ คูโบต้า L5018 พี่น้อง เทคนิคการไถแต่ละ โชเฟอร์บ่คือกันเด้อพี่น้อง แล้วแต่พี่น้อง สิเลือกสิเบิ่ง การไถนาหดพี่น้องมีหลายแบบหลายอย่าง ไถเปิดคางกบคางอีหยังกะ ว่ากันไปนะครับ อยู่ที่ความชำนาญของโชเฟอร์ ดุลยพินิจ ของแต่โชเฟอร์แต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง ย่ามไปไถหุดคือกันพี่น้องหน้างานแต่ละหน้างานนี่ บ่คือกันนะครับ บางเทื่อกะหลุบกลางกะไถกบเข้าบางเทื่อโน่นกลางกะไถเปิดออกเอาพี่น้อง ไห้หน้าแต่ละไห้บ่คือกันนะครับมีหลุบมีโน่นพี่น้อง เมื่อนี้ เบิ่งเพิ่น โชว์ฝีมือกันจักหน้อยนะครับ นี่ก็ได้ หนึ่งฝนนะครับ สำหรับรถ ใหม่นะครับ ของถวิล ฟางทองนะครับ นี่เป็นปีที่สองนะครับเป็นฝนที่สองแล้วของเพิ่นนี่ ฝีมือก็น่าจะ ดีขึ้นตามลำดับนะครับเพราะว่าเพิ่น ใส่มาสิเป็นปีสองแล้วนะครับ 2,000 ชั่วโมงนะครับ รถ2 ปี ปีละ1,000 ชั่วโมงถือว่าใช้งานหนักพอสมควรอยู่ นะครับ อันนี้เพิ่นไถเปิดนะครับ เปิดร่องกลางนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ไปไถ ข้างกันแท้ นะครับไถกบเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนเพิ่น เปิด หน้างานขึ้นมาเพิ่น ไถเปิดเข่าคันแท้เลยนะครับเพิ่นว่าไถกันแท้ก่อนนะครับเพิ่นว่าไถอ้อมกันแท้ซะก่อน แล้วแต่อันโชเฟอร์เฮาพี่น้อง เบิ่งเอานะครับสำหรับมือใหม่ เลือก เอาครับ ไถไปน้ำเบิ่งไปน้ำล่ะพี่น้องการไถไฮ่ไถนานี่ต้องไถไปน้ำเบิ่งไปน้ำศึกษาไปน้ำครับ สิเสือตั้งแต่ใน YouTube หลายกะ บางเทื่อก็อาจจะมีข้อบกพร่องอยู่พี่น้อง ก็ศึกษาเอา ปฏิบัติเอง ทำเองจะได้รู้จักนะครับ เพราะว่าการไถนานี่มัน มีหลายแบบหลายอย่าง ผมก็ศึกษาคือกันครับศึกษาเรื่อยๆคือกันครับแม่นผมสิไถมาหลายปีก็สร้าง ผมไถหน้ามานี่รวม10 กว่าปีครับ แต่ว่าก็ บ่ถือว่าเก่งดอกผมก็ได้ <laughs> ผมก็ศึกษาไปเรื่อยๆคือกันครับเบิ่งไปเรื่อยๆหลายแบบหลายอย่างเอามาเปรียบเทียบใส่กันเอาพี่น้อง หน้างานแต่ละหน้ากะ บ่ตรงกันแล้วแต่เฮาสิพลิกแพลง ตามสถานการณ์นะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับถวิล ฟางทอง โชเฟอร์ตีนโหดนะครับเบิ่งเสียงรถเล่าโลดครับนี่ คอโหดๆเสียงโหดๆครับ เก็บหัวงานนะครับเก็บหัวงานพี่น้อง เก็บหัวงานก็มีหลายแบบคือกันละพี่น้องเบิ่งเอา กันขอบ ตีนเครื่องกันแท้มันต่ำกับไถเปิดเข้าหากันแท้ครับ กันขอบกันแท้มันสูงมันโน่นแล้วเฮาก็ไถกบเข้ามาข้างในเอานะครับ ก็ บอกประสบการณ์ตามที่ผมเฮ็ดมานะครับ ไถลึกยังแกนโลก เซี่ยวกล้าเพิ่นว่านะครับ <laughs> รุ่นนี้แหละครับพี่น้องผ่าน DH246F นะครับ L5018 พี่น้อง โอ้ อ่อนซ่อนแต่เสียงเพิ่นล่ะครับ โอ้อยากย้อนแสงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แดดคักมื้อนี้แดดจัดเมื่อคืนฝนตกพี่น้อง มื้อแรกนี่สงสัยอีกอยู่น่าจะ มาอีกก็บ่จักบุ รอบสุดท้ายแล้วครับ เนี่ย เทคนิคแต่ละโชเฟอร์นี่ บ่คือกันพี่น้อง DH นะครับ 246F ไถเลิกพี่น้องไถเลิกผ่านรุ่นนี่ ผมก็ติดใจอยู่นะครับ ไถดี ไถลึกยังแกนโลก เดี๋ยวของเพิ่นอยู่ครับสำหรับผ่านตัวนี้ออกมาของคูโบต้านะครับ พอประมาณนะครับ นี่ ขันมันสูง ดันไปแล้วกันเอาผ่านลูดกลับขึ้นพี่น้อง มันจะได้สวยงามจังหน่อยเพราะมันดันไปแล้วกวางโจโก้ไว้บ่ได้เด้ <laughs> เพิ่นสิจมให้เด้เพิ่นเอาบักจกมาซะอีก <laughs> ขึ้นไปให้ไหมครับให้นี่แล้วพี่น้อง นะครับ โอ้ อึบ โอ้ ให้นี่อยากมีน้ำพี่น้อง เอา ไถลุยน้ำเลยครับ เอาดีละครับวิธีเอาแก้วมุมพี่น้อง เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา ก็เดี๋ยวคือกันอยู่ที่ <laughs> โอ้ บ่เป็นตะลมบ่เนาะ เอา ขันลมก็มีรายการ ช็อตเด็ดๆได้เบิ่งกันละครับขันลมอ่ะ เอ้ย L5018 พูดเหรอครับสุดลูกหูลูกตาครับบ่เด้ เบแน่ละมันขี้ตมเนาะ ก็บ่ถือไถแหงละครับเอา พิจารณาช่วยกันสำหรับ FC ครับ นี่ ขี่เมาเพิ่น ผ่านหรือบ่ผ่านนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ เบิ่งวิธีเปิด ร่องกลางนะครับ นี่ อันนี้เพิ่นก็ กลับมา ร่องเก่านะครับ โอ้ อ่อนซ่อนแต่เสียงปะเนี่ยละ โหดจัดเลยครับ เอาน้ำหนักตันครึ่งพี่น้อง นะครับ 1,500 กิโลพุ่นละ ตันครึ่งนะครับ สำหรับน้ำหนักเพิ่น L5018 เครื่องยนต์4สูบนะครับ Direct Injection บ่มีเทอร์โบพี่น้อง 2,434 ซีซีครับ ปริมาณกระบอกสูบ ให้แรงบิดที่155 นิวตันเมตรนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังพี่น้อง เดินหน้าถอยหลัง ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ตัวนี้เป็น synchro shuttle นะครับสำหรับ ระบบเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ ยางไส้ดี เป็นของดันล็อกนะครับสำหรับยาง นะครับ ดันล็อก 13.6 ขอบ 26 นะครับ ข้างหน้าก็เป็น8นะครับขอบ 18 นะครับ 8.18 โอ้ไถลึกยังแกนโลก ลุยน้ำเลยครับ ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องฝนตก ถือว่า ช่วงประมาณตี 5นี่แหละครับ อยากหนักพอสมควรอยู่ ยางดันล็อกครับ สำหรับยางหลังเพิ่นนะครับ เป็นของดันล็อกพี่น้อง 13.6 ขอบ 26 นะครับ ทางหน้าก็เป็นดันล็อกคือกันพี่น้อง ว่าตัวนี้โมเมนโอตานินะครับ 18.8 นะครับ อัตราทาง DH 246F ฝนก็ แหล่คึมๆมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อแรงนี่น่าจะตกอีกอยู่นี่ วันนี้ก็บุญบั้งไฟนะครับทางบ้านหนองตุกับบ้านหนองฟ้านะครับมื้อนี้ กำลังจวดจาดจวดจาดกันอยู่พี่น้อง วันที่3ที่4ก็ทางบ้านหนองกุงมิถุนายนนะครับบ้านหนองกุง3 4มิถุนา มาชมมาเที่ยวกันได้ครับบุญบั้งไฟประเพณีบ้านหนองกุง นะครับ วันที่4ที่5มิถุนายนนะครับเรียนเชิญพี่น้อง มาเบิ่งมาชมมามวนสนุกสนานกันได้ครับ โอ้ เสียงทอนี่โหดๆเลยครับพี่น้องเอ้ย50แรงมากครับ4สูบ Direct Injection นะครับ อึบ โอ้น้ำหนักนี่ตันเครื่องเด้พี่น้อง โอ้เอาซะใกล้คัก เลยตัวเด็ก เอา เพิ่นไถ ทีเดียวนะครับ ไถทีเดียวก็คือ หว่านเลยพี่น้องบ่ไถสองเทียนะครับ เอาแก้วมุมซะก่อนพี่น้อง ส่วนมากแถวบ้านเฮานี่ บ่ใครนิยมไถหุดกันสองเทือนะครับ ส่วนมากก็จะไถหุดกันเทือเดียว แล้วก็หว่านเลยนะครับ จังว่าบางเทือก็หญ้าหลายพี่น้อง คันเฮาไถหุดสองเทือก็ จะลดปริมาณหญ้าลงได้ หลายเติบอยู่เด้ นะครับ บางเทือก็งบหน่อยพี่น้อง ราคาเขา ก็บ่เท่าไหร่นะครับ บ้านเฮาก็เลยบ่ใครไถสองเทือนะครับ ผู้ลางคนก็ไถไว้หว่านไว้ ไคก็ปล่อยมันหกพี่น้อง คูโบต้าเป่งจิ๋ว สาขาเสลภูมินะครับ หรือว่ามาแต่ทางเกษตรยนต์พี่น้อง สำหรับรถคูโบต้าคันนี้นะครับ ของเสี่ยถวิล ฟางทองพี่น้อง L5018 โอ้ เสียงเพิ่นนี่โหดมาก เสียงแบบเร้าใจพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ ลำลาพาจากกันส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบมาพ้อกันใหม่นะครับ กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง สุขๆ หมานๆ กันสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้ลากันส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม